สวัสดีครับผม Andrew Biggs รายงานตัวจากโรงเรียนผมที่พระโขนงครับ ในเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีการ วิพากษ์วิจารณ์และก็ถกเถียงเกี่ยวกับข้อสอบ O-Net ซึ่งปีนี้ก็มีการเฉลยครับจากสทศครับ มีการพูดถึง ข้อสอบที่ไม่ถูกต้องหรือผิดในภาคของภาษาไทย ทำให้เรา คิดว่าเอ๊ะแล้วภาษาอังกฤษเป็นยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็น O-Net ของป .6 ม .3 หรือม .6 ก็เลยเมื่อวานผมเข้าไปใน เว็บไซต์ของสทศแล้วก็ดาวน์โหลดเฉลยทั้งข้อสอบและเฉลย ของ ประถม 6 ม .3 แล้วก็ม .6 แล้วก็ไปดูว่าทีละข้อเป็นยังไงบ้าง เรามีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายครับ เอาข่าวดีมาก่อนสำหรับข้อสอบของม .6 ปีนี้ ผมว่าจาก 90 ข้อไม่มีอะไรร้ายแรงครับ ผมว่าโอเคนะ ถูกทุกข้อโล่งใจมากครับ แต่ข่าวร้ายคือข้อสอบ ของO-Net ระดับมัธยม 3 ซึ่งมีทั้งหมด 50 ข้อ แล้วเมื่อผมเริ่มดูก็เริ่มรู้สึกงงๆนิดหนึ่งครับ เนื่องจากว่าเราเห็นว่า ทั้งหมด มีข้อสอบ 4 ข้อที่ผมเห็นจาก 50 ที่ผมว่าผิดแปลกหรือมากกว่า 1 ข้อที่ถูก เพราะฉะนั้นเราจะไปดูทีละข้อนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาครับ ผมจะนำเสนอ แล้วก็ผมทำวิดีโอนี้เพื่อที่จะไม่ใช่เพื่อที่จะติอย่างเดียวครับ แต่เพื่อที่จะให้มันเป็น ประเด็นที่เราพูดคุยกันได้นะครับ ว่าทำยังไงเพื่อที่จะยกระดับของระบบการศึกษาในประเทศไทย เพื่อที่จะให้เราสอดคล้องกับยุคนี้ แล้วก็ให้เป็นคู่แข่งที่ดีครับ ยิ่งในยุค AEC เรามาดูทีละข้อนะครับที่ผมว่าแปลกๆหน่อยครับเริ่มกับข้อ 3 ซึ่งมี dialogue ครับ สนทนา ผมว่าเรามาดูที่ข้อ 3 ครับ ซึ่งผมว่ามันผิดแปลกๆหน่อยเซราถามว่า "What shall we do this afternoon?" ซอนยาตอบว่า "Let's go sunbathing on the beach." ข้อนี้ไม่มีปัญหาอะไร ก็คือเขาเสนอว่าเราจะทำยังไงช่วงบ่ายวันนี้เราไปอาบแดดที่ชายหาดเซราตอบว่า "Such a boring activity." มันน่าเบื่อจัง Why don't we go diving?" เราไปดูข้อ ทางเลือกนะครับ ก็มี 1 2 3 4 1, I'm afraid we can't. 2, because it's dangerous. 3, that sounds like a great idea. And 4, we still have enough of time to go.
คำตอบที่ถูกแน่ ๆ ครับก็คือข้อ 3 That sounds like a great idea. ฟังแล้วดี แต่เมื่อผมไปดูใกล้ชิดกว่านี้อีกครับ ผมว่านะข้อ 1 ถูกเหมือนกัน ถูกในความหมายว่าอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของบทสนทนาครับ ซึ่งมันต้องมีอาจจะมีกรนี้แล้วก็หลังด้วย แต่เมื่อเซราเสนอว่า "Why don't we go diving?" เราไปดำน้ำดีไหมประมาณนี้ เพราะว่าในภาษาอังกฤษ why don't we ก็คือการชักชวนให้ไปทำอะไรบางอย่าง ซอนยาสามารถตอบได้ว่า I'm afraid we can't เกรงว่าเราไปไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาลืมชุดหรือมันแพงเหลือเกิน หรือดินฟ้าอากาศไม่อำนวยความสะดวกก็ตาม แต่ในที่สุด 1นำมาใช้ได้ครับ เพราะฉะนั้นในข้อสอบนี้นะครับมีทั้ง 1 และ 3 ที่ถูก ผมเองครับ ซึ่งบางคนจะว่าดื้อไปนิดหนึ่งครับ ผมว่าข้อ 2 ก็ยังถูกอยู่ครับ because it's dangerous คำถามคือ why don't we go diving? ทำไมเราไม่ไปดำน้ำล่ะ เขาก็ตอบว่า because it's dangerous เพราะมันอันตรายนะสิ ซึ่งในบทสนทนาก็โอเคเหมือนกัน สรุปได้เลยละครับว่าในข้อ 3 ยังน้อย 2 ใน 3 ถูก แต่ในความคิดของผมนะครับ 3 ใน 4 ก็ถูก เรามาดูข้อที่ 39 ครับ ข้อนี้ทำให้เรางงมากเลยครับ ผมก็ส่งที่เพื่อนๆที่เป็นนักวิชาการเป็นครูที่ออสเตรเลียมาดู แล้วก็ทุกคนก็กลับมาบอกว่าแปลกนะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับผู้หญิงชื่อวูคายครับที่อยู่จีนเขามองออกจากหน้าต่างก็เห็นหมอกหนามากเลยมองอะไรไม่เห็น สามีก็ออกไปทำงานโดยสวมหน้ากาก แล้วมีประโยคนี้แหละครับ His regular bus wasn't out of service แล้วตอนท้าย the low visibility แล้วมี 4 ตัวเลือก 1 despite 2 even though 3 because of และ 4 because 2 4 ก็ผิดอยู่แล้วครับ ผมก็เลือก despite ถึงแม้ว่า low visibility ในภาษาอังกฤษ low visibility คือความมองเห็นต่ำหรือความชัดเจนต่ำมองไม่ค่อยเห็นอะไร เขาก็เลยบอกว่า his regular bus รถเมล์ประจำของที่เขาใช้อยู่เป็นประจำ wasn't out of service เขาไม่ได้งดใช้ ถึงแม้ว่ามี low visibility อันนี้ก็โอเค แต่ยังไงข้อนี้ไม่ใช่ข้อที่ถูกครับสทศบอกว่า 3 เป็นข้อถูก because of the low visibility แล้วผมไปมองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เห็นว่าจริง ๆ แล้ว because of ก็ใช้ได้เหมือนกัน เพื่อนคนหนึ่งที่ออสเตรเลียบอกว่าไม่ได้ แต่ผมว่าโอเค มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะตีความอย่างไร หรือวลี because of the low visibility มันใช้เกี่ยวข้องหรือโยงกับอะไรครับ เพราะฉะนั้นทั้ง 1 และ 3 ถูก แต่ผมจะบอกให้ครับ ประโยคนี้แปลกนะ His regular bus wasn't out of service ซึ่งคล้ายๆกับ double negative. His regular bus was running ความหมายก็คือกำลังใช้เป็นอย่างเช่นเคยอย่างเป็นประจำ Despite the low visibility, okay, because of the low visibility จะอธิบาย wasn't out of service because of เรื่องนี้คุณอาจจะงงนิดหนึ่งครับ แต่ว่าถามเจ้าของภาษาครับ ผมว่าทั้งสองก็ถูกครับ ข้อ 42 อันนี้สนุกดีครับ และผมว่าค่อนข้างจะง่ายเหมือนกัน Jimmy was a fruit seller for 10 years. ก็คือจิมมี่เป็นคนขายผลไม้มา 10 ปี ใช้เป็นเวลา 10 ปีครับ ดูสิครับว่าประโยคนี้เป็น tense อะไรครับ ก็เป็น simple past ครับ simple past เราใช้กับอะไร อะไรที่เกิดขึ้นในอดีตครับ มักจะไม่ได้เกิดขึ้นตอนนี้เลยครับ แต่เป็นสิ่งที่เริ่มต้นจบลงในอดีตครับ ถ้าหากว่ายังใช้อยู่ปัจจุบันนี้เราต้องใช้ present perfect tense ใช่ไหมครับ have บวกกริยาช่อง 3 ดูสิครับว่าข้อไหนมีความหมายเหมือนกับข้อนี้ครับ กับประโยคนี้ 1. Jimmy is now a fruit seller. อันนี้ก็ผิดแน่ ๆ เลยครับ เนื่องจากว่าเป็นปัจจุบันประโยคแรกก็เป็นอดีตครับ 2. Jimmy has been selling fruits for 10 years แสดงว่าเริ่ม 10 ปีที่แล้ว ตอนนี้ยังขายอยู่ ไม่น่าถูกครับ เพราะว่าเขาใช้ Jimmy was a fruit seller for 10 years เหมือนกับว่าเขาไม่เป็นแล้วเขาไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น อาจจะไปขายส้มตำแทน 3 ครับ Jimmy started selling fruits 10 years ago. จิมมี่เริ่มขายผลไม้เมื่อ 10 ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้เลยครับ ไม่ถูก เพราะว่ามันเป็นอดีต simple past ไม่ได้ใช้ present perfect ดังนั้นข้อ 4 น่าจะถูก Jimmy is not a fruit seller anymore อันนี้ผมเลือกนะ ถ้าผมนั่งทำข้อสอบก็ต้องคิดเป็นอย่างนี้ ปรากฏว่าผมผิด เขาบอกว่าข้อ 3 เป็นข้อที่ถูก Jimmy started selling fruits 10 years ago. ผมว่าผิดแน่ ๆ เลยครับเขาเริ่มขาย 10 ปีแล้วตอนนี้ขายอยู่ มันอันนี้ไม่ใช่ตรงกับความหมายของ Jimmy was a fruit seller for 10 years. For 10 years บอกว่าเป็นเวลา 10 ปีครับ มันเหมือนกับว่าเขาเริ่ม 15 ปีที่แล้ว แล้วก็เลิกขายเมื่อ 5 ปีที่แล้วประมาณนี้ครับ และสุดท้ายครับ มีเหลือแค่ข้อเดียวครับที่เราถือว่าผิดข้อ 47 ครับ เรื่องนี้จะง่ายมากสำหรับใครที่เป็นเนิร์ดๆทางด้าน grammar ครับ หรือชอบเรื่องไวยากรณ์ครับ ในประโยคนี้เราต้องเลือกว่าข้อใดครับ เป็นข้อที่ไม่ถูกต้อง เรามาดูสิครับ 47 Heavy rainfall caused the river to overflow and raise to a record-breaking 43 feet crest. เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะพยายามอธิบายง่ายๆครับ แน่ๆเลยครับ ดูนี้ก็ต้องรู้ว่าต้องเลือก 3 ครับ raise เพราะฉะนั้นในภาษาอังกฤษเรามี 2 กริยาที่แปลว่ายกขึ้นนะครับ อันนั้นก็คือ raise และ rise ครับ raise ก็เป็นที่เราเรียกว่า transitive verb ครับ raise ต้องมีกรรมตามมาครับอย่างเช่น คุณสามารถที่จะ raise a flag ยกธงขึ้นมา raise a child ก็คือเลี้ยงเด็กครับ เลี้ยงลูกประมาณนี้ครับ เคยมีเพลง You raise me up ครับ ก็คือคุณยกฉันขึ้นมาประมาณนี้ ง่ายๆนะครับ ต้องมีกรรมตามมาครับ rise เป็นยังไง rise เป็น intransitive ครับ หมายถึงไม่มีอะไรตามมา อย่างเช่น พระอาทิตย์ขึ้นมา the sun rises ครับ แม่น้ำขึ้นมา the rivers rise ครับ คือระดับน้ำขึ้นมาครับ อย่างเช่นในข้อ 47 ที่ถูกก็คือ rise ครับ R I S E ดังนั้นข้อ 3 ผิด ปรากฏว่าผมผิดครับ ข้อตามเฉลยนะครับ ข้อที่ผมต้องเลือกก็คือข้อ 4 43 feet ครับ เพราะเมื่อคำว่า feet รับบทเป็น adjective หรืออธิบายคำนาม เราต้องให้มันเป็นเอกพจน์ครับ หรือ singular มันต้องเป็น foot ซึ่งถูกต้อง ปรากฏว่าในข้อที่ 47 มีทั้งสองข้อที่ผิดครับ ข้อ 3 และข้อ 4 ครับ ผมจะไม่มีเวลาที่จะแตะข้อสอบของO-Net ป .6 ครับ แต่จะบอกให้ครับ ข้อ 32 ก็มีมากกว่า 1 ข้อที่ถูกเหมือนกัน แต่เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ผมไม่อยากจะเถียงว่ามีจำนวนกี่ข้อที่ไม่ถูก เพียงแต่ว่าถ้าเราประเทศไทยของเราจะเป็นคู่แข่งที่ดีครับ ในยุคอาเซียน เราต้องผลิตนักศึกษาที่ดี แล้วเวลาเราวัดผลนะครับ เราต้องมั่นใจ 100%ว่าทุกข้อที่เขาทำในข้อสอบถูกต้อง ไม่ใช่แม้ผิดข้อเดียวก็ไม่มีปัญหาประมาณนี้ หรือ 4 ข้อหรือ 5 ข้อ หรือในข้อสอบนี้ครับร้อยละ 8 ก็ผิดครับ ถือว่ามากๆนะครับ 4 ข้อจาก 50 เราต้องเริ่มหันมามองอนาคต แล้วก็หาวิธีที่จะทำให้ระบบดีกว่านี้ครับ ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์ครับ หวังว่าจะมีความสุขกับการเรียนภาษาอังกฤษครับ สวัสดีครับ